สวัสดีนะคะเอ่อเพียงฝัน นาคสุขไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อฟ้านะคะ ปีนี้อายุ สามสิบ ปี ปัจจุบันเป็น Marie Curie Early Stage Researcher หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะคะ สาขาแพทยศาสตร์อยู่ที่ Queen's University Belfast อ่าไอร์แลนด์เหนือสหราชอาณาจักรนะคะ เน้นการวิจัยไปในเรื่องของเอ่อมะเร็งลำไส้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ก็ปัจจุบันอยู่ในทีม ยู เค Coronavirus Cancer Monitoring Project ซึ่งเป็นงานเฉพาะกิจกับทีมที่ Oxford เค ซี แอล Cancer Research ยู เค ในการที่จะคอยติดตามจำนวนผู้ป่วยมะเร็งที่เป็นโควิดนะคะ แล้วก็คอยดูว่ามีผลกระทบอะไรบ้างที่เกิดขึ้นจากการเป็นโควิด สิบเก้า ในผู้ป่วยมะเร็ง ส่วนตัวก็ชอบกับข้าว แต่ทำหมูกรอบไม่เป็น สามรอบแล้วก็ยังไม่รอดอยู่ดี เอ่อ เป็นคนที่ชอบถ่ายรูป แล้วก็รู้สึกว่าสิทธิของคนพิการเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ก็ Asperger Syndrome นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของ Autism Spectrum Disorder ซึ่ง Autism Spectrum Disorder ใหญ่มากๆ มีคนหลายๆประเภท ฉะนั้นอยากจะบอกอย่างแรกเลย perception ที่คนเข้าใจผิดก็คือ หนึ่ง คุณเจอคนออทิสติกหนึ่งคน เท่ากับว่าคุณเจอคนออทิสติกหนึ่งคน เพราะว่าออทิสติกทุกคนมีความที่แตกต่างในตัวเองหมดเลย เหมือนกับว่าพระเจ้าให้มาทุกอย่างเลย นอกจาก เอ่อ ทักษะในการเข้าสังคมและเข้าใจคนอื่น แล้วก็รู้ว่าตอนนี้เวลากี่โมง เพราะว่าการจัดเรียงเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก คนที่เป็นออทิสติกหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการที่จะรู้ว่าตอนนี้เวลากี่โมง และเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วการอ่านสีหน้าคนเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุด แล้วก็ในการสื่อสารกับคน ในการที่จะแบบเข้าใจสีหน้าคน ในการที่จะอ่านคำพูดที่แบบ in between the lines หรือว่าเป็นคำพูดที่เพื่อนพยายามที่จะแบบเหมือนกับว่าทำพูดอะไรที่มันค่อนข้างจะติดตลกแบบ sarcasm อะไรเงี้ย เราก็เข้าใจว่าเขาพูดอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ก็ตอนนั้นก็แบบเพื่อนก็จะอำบ่อยมากว่าแบบ เฮ้ย ยู เนี่ย เออ เห็นหรือเปล่าว่ามีแบบสมมติว่ามี ยู เอฟ โอ ผ่านมาอะไรเงี้ย เราก็เชื่อนะ เพราะว่าเราก็เชื่อว่าเพื่อนจะพูดความจริงอะไรเงี้ย ฉะนั้นการเข้าใจเรื่องของเรื่องตลกขบขัน การเข้าใจในเรื่องของคำพูดที่ไม่ตรงไปตรงมา การเข้าใจว่าใครกำลังกระแหนะกระแหนอยู่อะไรเงี้ย ค่อนข้างจะยาก ฉะนั้นน่ะ เราก็จะเชื่อคนง่ายไปนิดนึง มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าการเชื่อคนอื่นง่ายเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราพยายามจะมองในสิ่งที่ดีที่เขาต้องการจะสื่อสารกับเรานั่นเอง อยากจะบอกอีกหนึ่ง misconception ก็คือว่า สอง คนที่เป็นออทิสติกไม่สามารถหายได้นะคะ สามารถดีขึ้นได้ด้วยการช่วยเหลือจากผู้ปกครองจากคุณครู หรือว่าสังคมรอบข้าง แต่ว่าคนเป็นออทิสติกเนี่ย จะเป็นตั้งแต่เด็กจนโตตั้งแต่เกิดมายันคุณลงหลุม แต่ว่าเราก็สามารถใช้ชีวิตอย่างคนปกติสุขได้ ถ้าเราได้รับความช่วยเหลือที่ดี เรามารู้ตอนว่าเราเป็น แอสเพอร์เกอร์ ตอนอายุสิบเจ็ด ตอนที่เราได้ไปเรียนที่นอร์เวย์แล้ว มันก็ยากเพราะว่าตอนที่เราเด็กๆมากเนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือว่าเรามาอยู่ผิดโลกหรือเปล่า หรือเป็นสิ่งที่คนที่เป็นออทิสติกหลายคนรู้สึกเหมือนกันก็คือว่า am I from the wrong planet? This planet is not made for me คือแบบโลกใบนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อฉันอะไรเงี้ย ทำไมแบบทุกอย่างที่คนก็พูดกันเราถึงไม่เข้าใจ ทำไมเราอยากมีเพื่อนแล้วทำไมมันลำบากจังหนอ บางครั้งเราทำอะไรไปเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกฎระเบียบฉบับเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญ แล้วทำไมเราจะต้องเข้าใจถึงมารยาทที่คนไม่พูดถึงกัน หรือเช่นแบบคำว่าค้าขาอะไรเงี้ย เราก็ต้องถามนะว่าทำไมจะต้องใช้ด้วยล่ะอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีคำถามพวกเนี้ยมาเรื่อยๆ ซึ่งใน เอ่อ ในความคิดของหลายๆคนเนี่ย เขาคิดว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่มีมารยาท แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ตั้งใจจะไม่มีมารยาท และด้วยความที่เด็กอะเนาะ เราก็ถามคำถามเยอะมากอะไรเงี้ย เมื่อไปสู่ระบบการศึกษาเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยากมากขึ้น และสิ่งที่ยากที่สุดก็คือเราประสบปัญหาการโดนแกล้งโดยเพื่อนในโรงเรียน โดนแกล้งทั้งแบบ verbal abuse physical abuse และแบบ bullying แบบ full on bullying ก็มันก็ยังมีผลถึงทุกวันนี้นะ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ self esteem และแบบความรู้สึกความมั่นใจตัวเองก็ค่อนข้างจะน้อยอะไรเงี้ย เคยโดนเรียกว่าเอเลี่ยน อีผี คนร่วมชั้นโยนของของเราอ่ะออกไปนอกห้อง เคยโดน เอ่อ นักเรียนชายแบบตบศีรษะตอนที่เรากำลังแอบงีบอยู่ระหว่างพักการเรียน พัก พักกลางวันอะไรเงี้ย เคยโดนคนแบบบอยคอต ไม่คุยด้วยอะไรเงี้ย ทำให้เราไปเอกเทศอะไรเงี้ย แล้วก็มีรุ่นพี่มาแบบเดินมาข่มขู่อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นที่บ้านเราก็เคยส่งจดหมายว่าจะขอเรียกตำรวจแล้วนะ แต่ว่าโรงเรียนก็ไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยเลยสักนิดเดียว ตอนนั้นต้องยอมรับก่อนเลยนะว่าเครียดมาก รู้สึกแย่มาก แต่ว่าด้วยความสิ่งอย่างแรกที่เราทำก็คือเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นก่อน <laughs> คือเอาง่ายๆเลยเราย้ายประเทศมาแบบไกลมาก ย้ายมาอยู่กับจะแบบทุกคนจะเข้าใจว่าเราไปอยู่กับหมีขั้วโลกอะไรเงี้ย หรือว่าไปอยู่กับซานตาคลอสแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งก็จริง ก็ในเมื่อเราอยู่บนโลกใบนี้ที่แบบมันไม่ใช่ที่สำหรับเรา ฉะนั้นเราก็ควรจะออกไปผจญภัยบนโลกใบนี้ เพื่อจะหาพื้นที่อื่นๆ เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าที่อื่นๆในโลกใบนี้เป็นยังไงบ้าง ที่บนโลกใบนี้มีใครอยู่บ้าง แล้วเราก็เลยได้ทุนไปเรียนต่อที่นอร์เวย์นั่นเอง จะบอกว่าแตกต่างราวฟ้ากับดินเลยละกัน ต้องขอโทษที่ต้องพูดความจริงก็คือแบบว่าวันที่เราไปบอกไปบอก nurse ว่าเรามาจากโลกต่างดาวเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อธิบายเขาฟังว่าเราไม่เข้าใจหรอกนะว่าวิธีการเข้าสังคมโลกเป็นยังไง อาจารย์คนนึงเคยพูดกับเราว่าเราน่าจะเป็นออทิสติกแหละฉะนั้นแบบขอความช่วยเหลือให้เราได้ไปพบกับเอ่อนักจิตวิทยาได้ไหมซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งแรกเลยที่แตกต่างออกไปจากประเทศไทยเพราะว่าหนึ่งด้วยอายุของเราที่ถึงอายุที่สามารถ เอ่อ ยินให้คำยินยอมด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆเนี่ย มันก็ง่ายขึ้นในการที่ไปพบเอ่อนักจิตวิทยาและจิตแพทย์ สองก็คือทุกคนมองว่าเราก็แค่คนคนหนึ่งที่ ไม่เหมือนคนอื่นในบางเรื่องแต่ก็เขาก็พยายามมองในด้านดีแล้วเขาก็เคารพในสิทธิของเรา แล้วก็เราก็ไม่โดนแกล้งเลยนะทุกคนก็ถามด้วยซ้ำไปว่าคำถามแรกที่เขาถามก็คือตอนที่เรามาบอกว่าเราเป็นออทิสติกนะก็คือว่ามีอะไรไหมที่อยากจะบอกเราที่พวกเราทำและอยากจะให้เปลี่ยนมีอะไรไหมที่สงสัยที่อยากจะถามเราหรือ อยากจะรู้ แล้วก็เราก็จะชอบพูดเสมอกับเพื่อนตอนตั้งแต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราเป็นออทิสติกนะว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าไม่พอใจอะไรแล้วพูดอะไรผิดไปทำให้รู้สึกไม่ดีช่วยบอกด้วย แล้วก็อธิบายเราฟังด้วยเหตุผลแล้วเราสัญญาว่าจะเข้าใจให้ได้มากที่สุดแล้วพยายามปรับเปลี่ยนให้เขาอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนที่นั่นก็ทำแบบนั้นเพื่อเราเพื่อที่จะให้เราเข้าใจในบริบทสังคมมากขึ้นว่าเราควรจะทำตัวยังไงเราควรจะพูดยังไงเราควรจะ เอ่อปฏิบัติต่อผู้อื่นยังไงแล้วสิ่งหนึ่งสำคัญมากๆที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่า treat others the way you want to be treated หรือก็คือว่า เราควรจะปฏิบัติต่อผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ในแบบที่เราอยากได้รับการปฏิบัติด้วย ออทิสติกเนี่ยไม่ใช่การเจ็บป่วยทางจิตในในในแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่คนไทยส่วนมากจะเข้าใจผิดแต่มันเป็นภาวะที่มีความผิดปกติทางพัฒนาการหรือว่า developmental disorder นะคะหนึ่งก็คือว่า stereotypes ของพวกคนของทุกคนนั่นเองก็คือว่าคนพิการเนี่ยจะต้องเป็นคนที่หูหนวกตาบอดเดินไม่ได้หรือพูดไม่ได้หรือไม่ได้ยิน แต่จริงๆเนี่ย ไม่ใช่มันไม่มันความพิการมันมีมากกว่านั้นมันครอบคลุมไปถึงเอ่อคนที่ปัญหาทางจิตคนที่เป็นออทิสติกคนที่ เอ่อมีปัญหาเรื่อง dyslexia ด้วย แล้วสองก็คือว่าเขามองว่าพวกเราเป็นกลุ่มคนที่ vulnerable เป็นคนที่อ่อนแอเป็นคนที่สามารถ pick on ได้เขาเขามาเลือกแบบที่จะแบบแกล้งคนที่แบบอ่อนแอกว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะมองก็ได้ว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่โอเคแต่ในสังคมโลกอ่ะการที่คุณเอาความ พิการของคนอื่นอ่ะมาเรียกเป็นคำ คำสบถหรือคำที่หยาบคายเนี่ยมีคำเรียกว่า ableism นั่นก็คือการเลือกปฏิบัติต่อคนพิการนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง ถ้าวันหนึ่ง เราไปว่าคุณว่าคุณอ้วน คุณแก่ คุณผิวสี คล้ำอะไรเงี้ย หรือว่าแบบไปเรียกเพศสภาพของคนอื่นว่าแบบ เออ คนนี้เป็นกระเทย คนนี้เป็นเลสเบี้ยน คนนี้เป็นเพศทางเลือกอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครชอบถูกไหม มันก็ไม่ต่างกับคนพิการที่เราก็ไม่ชอบให้ใครเอา เอ่อ สิ่งที่เราเป็นเนี่ย ไม่ว่ามันจะมองว่าเป็นปมด้อยหรือไม่เนี่ย มา มาเป็นคำว่า นะคะ ในความรู้สึกเราเนี่ย ก็คือการที่สื่อต่างๆเนี่ย ไม่ได้มีการทำความเข้าใจต่อคน โรงเรียนไม่ได้ทำความเข้าใจกับคนในเรื่องการที่จะเคารพในสิทธิของผู้อื่น การที่จะให้เกียรติผู้อื่นในเรื่องเรื่องนี้นั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบ systematic problem ก็คือปัญหาในระบบ ก็คือความเข้าใจของคน หนึ่ง สอง ก็คือการที่ไม่มีการรณรงค์ออกมาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี ableism เป็นสิ่งที่ไม่ดี การดูหมิ่นดูแคลนคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ในสมัยก่อนก็มีละครชื่ออะไรนะ บ้านทรายทองปะ เอ่อ ที่มีการพูดถึงคนที่เป็น คนพิการซ้ำซ้อนน่ะ แล้วก็มาเล่นแล้ว portrait อย่างเงี้ย แต่นี่มันปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วอ่ะ เราไม่ควรที่จะเอาเพศสภาพ ไม่ควรเอาลักษณะของบุคคล ไม่ควรเอาความพิการมาใช้เป็นคำว่าใครหรือคำล้อเลียนหรือคำดูถูก เพราะว่าไม่มีใครชอบ อย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ปีนี้ก็ครบรอบปีที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะ ของ American Disabilities Act ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่บอกเลยว่ารัฐ และเอกชนมีหน้าที่ที่จะส่งเสริมและพัฒนาคนพิการ ซึ่งมีอย่างแรกเลยก็คือที่เราได้รับเนี่ย แม้เราจะเป็นคนต่างชาติก็ตาม หนึ่ง เราได้รับการจัดการศึกษาที่เหมาะสม มีการปรับระบบการศึกษาเพื่อที่ทำให้เราสามารถเรียนได้ เช่น เอ่อ การเพิ่มเวลาในเวลาการสอบ การที่จะให้เรานั่งสอบได้คนเดียวพร้อมกับเจ้าที่ห้องคุมสอบเนี่ย หรือการแค่มีแบบทางลาดชันที่ดีๆ มีลิฟต์ให้คนพิการใช้ มี hearing room ในห้องเนี่ยค่ะ มันเป็นกฎหมายที่ทุกสถานที่ต้องทำ รัฐในประเทศไทยควรจะทำสิ่งนี้ให้เป็นรูปธรรมมากกว่านี้ สอง ก็คือในเรื่องของการศึกษาอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องทุนการศึกษาเนี่ย เราเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้รับทุนการศึกษาจากสหภาพยุโรป European Union การที่เราได้ทุนเนี่ย มันทำให้เราอ่ะได้พัฒนาตัวเอง ในอเมริกาในอังกฤษเนี่ย มีคนพิการมากมายที่เป็นนักกฎหมาย เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักฟิสิกส์ นัก คณิตศาสตร์ มีเราอีกที่แบบเป็นนักประดิษฐ์ด้วย แล้วก็เป็นนักวิจัยนะคะ ในต่างประเทศเนี่ย เขามีการแบบเชิดชูคนเหล่านี้เพื่อให้เป็น inspiration ให้เป็นแบบสิ่งที่ ให้คนอื่นมองเห็นว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆ ไม่ว่าจะมีความจำกัดใดๆเนี่ยเราสามารถทำได้ ในประเทศไทยมีตั้งหลายคนที่เก่งๆมากมาย แต่ว่าเราก็อยากจะให้แบบมีการเปิดโอกาสมากขึ้น ที่จะให้ผู้พิการต่างๆเนี่ยได้รับทุนการศึกษาจากรัฐบาลไปศึกษาต่อในต่างประเทศเหมือนเมื่อก่อนนี้ที่มีแต่เป็นทุนสำหรับ คนที่มีปัญหาทางการเคลื่อนไหวเท่านั้น นั่นที่เราจำได้นะคะ แล้วก็มีทุนสำหรับผู้ที่มีความพิการทางสายตา แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีทุนให้สำหรับคนที่แบบเป็นออทิสติกหรือเปล่า แต่เราอยากผลักดันตรงนี้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะทำให้ผู้พิการเนี่ยมีส่วนร่วมทางแบบทางเชิงนโยบายมากขึ้นนั่นเอง อย่างที่อังกฤษเองเนี่ย ก็อย่างที่เราบอกไปก็คือที่แตกต่างไปเลยเนี่ย คือ perception ของสิ่งนี้เรียกว่า hidden disabilities ก็คือความพิการที่มองไม่เห็น เพราะว่าเนี่ยในประเทศไทยส่วนมากนะคะ ที่เราเข้าใจแต่เราเห็นมาจากตัวเองเนี่ย ก็คือคนส่วนมากเนี่ยจะชอบพูดว่า เออเพียงฝันเธอไม่เห็นดูพิการตรงไหนเลย ก็มีครบนี่สามสิบสองครบเลย เรียนก็เก่งทำอะไรก็ได้ทำไมทำไมยังบอกว่าตัวเองเป็นคนพิการล่ะ คุณไม่สามารถที่จะแบบมัน judge the book by its cover อะเราจะต้องเลิกเราจะต้องเลิกทัศนคติที่เราแบบว่า ตัดสินคนแต่เพียงภายนอก แล้วก็เข้าใจว่าคนเราเนี่ยก็มีแบบเอ่อปัญหามี challenge มี struggles พอๆกัน แบบทั้งที่เรารู้และเราไม่รู้ เราสามารถที่จะแบบสนับสนุนคนพิการได้โดยการไม่จอดรถในที่ของคนพิการ ถ้าคุณไม่ใช่คนพิการ แต่ว่าคนแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าความพิการบางครั้งเนี่ย มันไม่สามารถมองเห็นได้ ฉะนั้นตอนนี้เราถึงใส่ lanyard นี้ ขอเล่าที่อังกฤษแล้วกันนะว่า lanyard นี้มีความสำคัญยังไง lanyard นี้เวลาคุณไปซูเปอร์มาร์เก็ต ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ คุณคุณสามารถไปเดินบอกพนักงานได้ว่าคุณต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการช้อปปิ้งครั้งนี้ เขาก็จะมาช่วยคุณ เวลาไปอย่างเช่นสนามบินฮีทโรเนี่ย อันนี้ได้มาจากฮีทโรนะคะ เขาจะมีช่องทางพิเศษสำหรับคนที่มี hidden disabilities แล้วก็ความพิการที่สามารถมองเห็นได้พิการทางการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยสามารถไปเข้าช่อง fast lane ได้ โดยที่ทำให้เราสามารถเดินทางได้สะดวกมากขึ้น เวลาที่ในอังกฤษเนี่ยคนพิการจะต้องเดินทางเนี่ย มันมีบัตรที่ชื่อว่า disability disabled rail card ซึ่งสามารถลดราคาแบบค่าตั๋วรถไฟได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีระบบที่จะช่วยเหลือให้บุคคลพิการเนี่ยสามารถเดินทางได้โดยอิสระ ก็คือโดยที่มีผู้ช่วยนั่นเอง เราสามารถจองผู้ช่วยได้จาก National เว็บไซต์ของ National Rail นะคะ ฉะนั้นเราจะต้องทำให้ความพิการเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ สัมผัสได้ เข้าใจได้ ทุกคนสามารถที่จะแบบ เอ่อ empathize ได้ว่าแบบเออเนี่ย empathize ในความหมายนี้ไม่ใช่หมายความว่าความสงสารนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจกันใหม่ หนึ่ง คนพิการไม่ต้องการความสงสารใดๆทั้งสิ้น พวกเราต้องการอยากให้คุณรู้เฉยๆว่าเราแค่ทำอะไรที่ไม่เหมือนพวกคุณ แต่เราต้องการโอกาส โอกาสอะไรบ้าง โอกาสในการเข้าถึงการศึกษา โอกาสในการเข้าถึงสิทธิต่างๆ โอกาสในการเข้าถึงแบบสวัสดิการของรัฐ โอกาสในการเข้าถึงการที่จะขึ้นรถเมล์ได้ง่ายๆ ไม่ต้อง step free access แบบไม่ต้องก้าวขึ้นก็ได้ การขึ้นรถไฟฟ้าโดยที่ขึ้นลิฟต์ไปก็ถึง เอ่อ หรือว่าการที่ได้รับเข้าทำงานโดยที่ไม่ต้องใช้โควต้าความพิการ เป็นต้น อีกหนึ่งอย่างที่คนพิการต้องการเนี่ย คือการเปิดใจของผู้คนที่จะ อ่า ชวนเขามาเข้าสังคม ชวนเขามาอยู่ในร่วมในสังคมของเรา เป็นเพื่อนของเขา เข้าใจเขา ถามว่าเขาต้องการอะไร ที่เรารู้เรื่องเนี้ย เพราะว่าเราอ่ะได้ไปเข้าค่ายที่ Lasky School of Blind ที่โปแลนด์ แล้วก็ไปเข้าค่ายหนึ่งอาทิตย์ เพื่อจะเรียนรู้ว่าคนพิการที่ตาบอดในประเทศโปแลนด์เนี่ย ที่โรงเรียนประจำเนี่ย เขาเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห เราไปดูมาแล้วแบบพระเจ้าช่วย เจ๋งมาก คือแบบเขาดูแลตัวเองได้ เล่นกีฬาได้ ทำเพื่อนเราจมูกแตกมาแล้ว ตอนเล่นกีฬาโกบอลกันอะ จริงๆ แบบเขาโยนแบบลูกนี่แบบ อื้อหือ จมูก จมูก เลือดกำเดาไหล เพราะแบบเขาแบบเก่งมากอะ เล่นโกบอล เขาใช้สัมผัสสัมผัสอื่นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็สามารถพาเราไปทัวร์รอบๆในวอร์ซอได้อะไรเงี้ย ขี่จักรยานยังได้เลย ซึ่งแบบเราก็ตอนแรกตอนนั้นน่ะ เราเด็กมาก เราสิบเจ็ดใช่ป่ะ เราก็แบบไม่เชื่อในสายตาตัวเองว่า เฮ้ย มันทำได้เหรอวะอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะช่วยเหลือให้คนพิการสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้เนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างสำหรับคนพิการง่ายขึ้น ก็อย่างที่เราเคยบอกไปว่า แม้โลกเนี้ยมันจะไม่สร้างมาเพื่อคนพิการก็ตามเถอะ แต่ว่าเราสามารถทุกคนน่ะ สามารถทำให้คนพิการสามารถอยู่ได้กับคนทั่วๆไปในสังคมด้วยกันอย่างมีความสุข และก็พัฒนาสังคมไปด้วยกัน แบบคู่ขนานก็ได้ แบบร่วมกันก็ได้ ซึ่งมันเป็นไปได้นะในประเทศไทย ถ้าแบบทุกคนพร้อมที่จะเปิดใจ รัฐพร้อมที่จะสนับสนุน เราก็บอกอยากจะบอกว่าอยากให้คนพิการอ่ะ ช่วยกันที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม ออกมา educate คน ออกมาอธิบายให้คนเข้าใจว่าความพิการคืออะไร แล้วก็ร่วมเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยกัน ถึงแม้เราว่าเราจะยังไม่ได้อยู่ประเทศไทยตอนนี้ แต่เราก็อยากจะบอกว่า I hear you, I see you, and I know what you're going through, and I hope things will be better.
And I want you to know, all disabled people, don't let your disability define who you are. อย่าให้ความพิการของคุณ อย่าให้คำพูดของใครก็ตาม อย่าให้อะไรก็ตาม มาเป็นข้อจำกัดของตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนพิการหรือไม่ คุณรู้ว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง คุณมีความสามารถทุกคน คุณมีความสามารถที่จะทำอะไรให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ นี่คือเวลาของคุณ นี่คือเวลาของรุ่นของเรา ฉะนั้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลงกันเถอะ